สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมแล้วนะครับนาย Depadoz กับเกมโปเกมอนแบ็ค part ที่ 4 ครับ ดำเนินมาถึง part ที่ 4 แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ก็ครั้งก่อนก็เราไปสู้กับทีมพลาสมามาครับเราถึงเมืองนี้ตามที่เพื่อนเราบอกให้มาครับ เราลองสำรวจเมืองนี้กันก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรอ่ะ ว่าไงโทร อย่างที่บอกไปพัดก่อนนะครับอันนี้ก็ ยิมเป็นยิมธาตุ fighter ครับธาตุต่อสู้ครับดังนั้นเราไปจับโปเกมอนตัวใหม่มาได้ครับ นี่ครับ พีโดบครับ จำได้ครับว่าธาตุ fighter จะแพ้ธาตุ flying หรือธาตุนกครับ เป็นสะบัดลมใส่ครับฟาวฟาววไหนดูซิยิมอยู่ไหนยิมอยู่ข้างหน้าจำได้แต่ลองสำรวจข้างๆก่อน เผื่อจะมีคงจะมีของอะไร อะไรไม่สนใจ ลง ตรงนี้สำรวจไปแล้วเมื่อกี้ เข้ายิมเลยแล้วกัน เฮ้ย ใครอ่ะ พ่อหนุ่มผมสลวยอ่ะ นายเอ็นถามว่าอะไรอย่างว่า เดี๋ยวรู้สึกเหมือนกันไหม เราก็ตอบใช่รู้สึกเหมือนกัน และอย่างของมันก็ไม่รู้ครับ เฮ้ยมันก็มีพีโดบ เราเอาโอดิโน่ของเราไปสู้ครับที่จับมาครั้งก่อนนะเอาไปพัฒนาไปไม่ใช่พัฒนา ไปเพิ่มเลเวลมาครับ แต่ถ้าตีถ้าต่อยยังไม่ค่อยมีมากนัก คงต้อง จะปรับใหม่ก่อนคงต้องเก็บเวลกันต่อไปครับ ตบตบ ตบตบ โอ้ เอาเป็นว่าตรงที่สู้แบบตัวหลักๆนี่ผมจะไม่ทำการเล่นคลิปนะเดี๋ยวถ้าพวกไอ้พวกเนี้ยเวลาพวกไปสู้กับลูกกระจอกอะไรเงี้ยผมจะเล่นคลิปให้ครับหรือไม่ก็สู้โปเกมอน เพราะว่ามันทำให้เป็นการเปลืองคลิปมากเลยครับแล้วคนดูอาจจะเบื่อได้ครับ ผมเข้าใจ อาจจะเป็นบางคนนะที่เบื่อบางคนก็ไม่เบื่อ มันแล้วแต่คนชอบครับแต่ผมว่าเล่นคลิปไปดีแล้วทำให้ คลิปผมไม่ยาวเกินไปจะได้ไม่ต้องมานั่งดูกัน ให้เสียเวลาครับทำกินกัน นะ บาง part เสียงดังบาง part เสียงเบานะตอนนี้ไมค์ไม่ค่อยจะดีครับ มาเปลี่ยนตัวเลยไม่น่าจะไหวแล้ว ไหนลองเอาพีโดไปสู้ดิ นี่ ไปเลยลูก หลังจากพ่อสั่งสอนมาดี คิมเบอร์นักทำลายป่าวะ นี่มีท่าเขาด้วยเอาพายุไปกิน นั่น ท่าต่อสู้จริงด้วยครับถ้าต่อสู้จะเป็นอย่างนี้ครับไม่ถ้าต่อสู้ก็ธาตุพืชครับมันจะเป็น ประมาณนี้แหละ จะติด damage แรงครับ ทิมเบอร์ไปแล้วโอ้โห อ่อนอะไรอย่างนี้อุ้ย level up เลย มีท่าใหม่ไหม ไม่มี คิมโพ เราจะสลับโปเกมอนสู้ไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราเก็บโปเกมอนแชร์ๆกันไปครับเวล ไว้ตายธาตุน้ำธาตุน้ำมาวะ เลียมันนะ เลียมัน ไม่ช็อตอีกเลียอีก โอ้โหนั่นเนี่ยธาตุน้ำจริงด้วยอ๋อ อุ้ย ให้มันได้อย่างงี้สิ เอาเฮียแมวน้ำเราไปเอาหอยไปตัดหน้ามัน แม่ ฉีดน้ำมาฉีดน้ำมาโอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไฟเหรอ ได้นะ หอยตัดหน้ามัน ช่อง อ๋อ เสียงเหมือน damage เบานะครับแต่มันโดนแรงมากเลยครับถ้าเอาหอยตัดเนี่ยโหหอยมันคมมากครับ <laughs> หอยคมรู้จักป่ะ <laughs> พ่อหนุ่มผมสลวยของเรา ไปแล้วครับ ตอนนี้เพื่อน อะไรอย่างแปลไม่ทันไม่ได้สนใจครับ รู้ถึงพลัง รู้แล้วพลังคืออะไร ต้องการเซครม โปเกมอนในตำนาน ถึงเวลาให้ฉันจะเป็นฮีโร่ และนายจะเป็นเพื่อนของฉัน อะไรอย่าง น่าจะประมาณนี้แหละที่แปลได้ นะ นี่เทปอาจจะออกล่าช้าหน่อยครับวันนี้ถ่ายวันที่1 เดือน 4 2557ครับ ออกช้าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเน็ต มันล่มครับ ตอนนี้ล่มมา2 วันแล้วครับยังไม่หายเลยครับ ไม่รู้เป็นไรเน็ตร้องไห้ครับ งี้แหละ ยิมธาตุไฟเตอร์ เฮ้ยทำไมยิมข้างในเป็นอย่างนี้เนี่ยใช้ยิมมะเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ เอ๊ะยังไง ตรงนี้มันเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับโอ้ย ชิบหาย ให้มาดูฟอสซิลเหรอ โอ้หินนี่มันดู Amazing มากเลยโอ้โห อันนี้หินเก่าครับ อะไรทุกอย่าง ประสิทธิภาพไม่ค่อยจะดีทำอะไรไม่ค่อยได้นอกจากเอามาสตกเอ้ยไม่ใช่สตกหำตัวเองอะ นายอ๋อโปเกมอนยิมอยู่ข้างในพิพิธภัณฑ์ อ๋อเป็นแฟนของไอ้แว่นนี่หรอวะหัวหน้ายิม ไม่ว่าไงลุง โปเกมอนเดอร์อยู่นี่ครับ โอ้โหให้น้ำกินทุกที่เลยดีมากดีมาก โอ้ อ่ะ โอ้เป็นไงล่ะ โอ้ย ว่าไง ไม่สู้ด้วยยิง ให้เราทำอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ยให้เราคุยหนังสือ What is the first Pokemon you met in this gym? Try to find Children book Sweet Pokemon. Do you want to read this sweet? ได้อย่างงี้สิ Hello Trainer ไม่ใช่ Biology of Pet Rat ประวัติของ Pet Rat Flame burn inside its body give off smoke from head while it run. What is book? Flame burn ตีฮี่ตีฮี่ ตีฮี่คืออะไรวะ เอ้ยเข้าขึ้นไปดิขึ้นไป เออ Sweet for Pokemon อะไรอย่าง ขนมของโปเกมอนนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะค้นหา ใช่ป่ะ ฉันเห็นแล้ว เฟรมเบิร์น อ่ะ โอ้กูตอบมั่วเนี่ย อ่ะ โอ้ โหดร้ายมาก If you heat it up in a pot it will be delicious. What is it? ทำให้มันเดือดในกา มันก็คือชานั่นแหละเชื่อสิ บ้าเหรอ เออ ประตูเปิดยัง ยังไม่เปิดอีก ให้มันได้อย่างงี้ดิ อ่ะคำถามมันต่อไป จาก ชั้นหนังสือ เดินไปสอง แล้วก็ซ้าย forward backward ไม่รู้ครับไม่สนใจครับ เอาเด้ มาเด้ มันถามว่า
So here we go again. You're opening your mouth before you think.
Your insincerities are clinging to me like the stench.
โอ้โห เหมือนจะเก่งเนาะ อ่ะลาดบุ๊ก โปเกมอนไบโอโลจีของเทพิก อ่ะ เปิดประตูแล้วครับ ประตูกลไกครับ แต่ตอนนี้สภาพโปเกมอนผมแต่ละตัว ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวมาไปจัดการให้เรียบ เอาแล้วครับ ถึงที่แล้วครับ ไง อาเจ้ อาเจ้ เดี๋ยว ดูโปเกมอนตัวเองนี่ก่อน ว่า สภาพพร้อมไหม นี่ เอา นี่เลยเฮียนกเราไปก่อนเลย จิมบิดเนอร์ชื่อเลโอนา เลโนล่า อ๋อไม่ใช่เลโอนาเลโนล่า หน้าตาเหมือนป้าขายเคฟข้างบ้านเลยนะ <laughs> โอ้ จะสู้ไหวไหมเนี่ย อุ้ย Take Down โอ้ my god ตายเลยอะ จะเล่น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 โคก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  ทำไมมันโหดอย่างนี้เนี่ย ให้เอาเลเวลหน่อยก็ไม่ได้นะต้อง ป้องเดียวนอนเลยโห one shot one kill ป่ะ แต่เขามีโปเกมอน2ตัวครับเรามีเยอะครับไม่เป็นไรครับแล้วตัวหลักเราโหดด้วย โอ้ย EP มา6-6เลยเรียกซาตาเลยไหมล่ะ Fury Cutter ท่าเป็นไง ท่าของแมลงอ่ะแทนท่า Water Spout ไปก็ได้ ผมว่าน่าจะตัดท่ามันท่าตัดโชะหนึ่งนะ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน ผมว่าไม่น่าไหวหรอกตัวนี้ นี่ครับ ร่างพัฒนาของแพทแรดครับ โอ้ รับเลย ไม่เป็นไร นี่ เรามี Awakening อยู่ครับ ตอนนั้นเก็บได้ ติ้งตื่นแล้ว ไม่ใช่ทำตาโตไปทำไมเจ๊ เฮ้ย ไหนลองท่า Fury Cutter หน่อย นี่กะลด defense เราก็ต่อยเดียวตายใช่ไหมเนี่ยฮะ ไหนเป็นไง โช โอ้โห โอ้ แรงมาก ตัดหัวมัน โธ่ก็แค่ลด defense ดู ตัดมัน ตายโอ้โห critical ด้วยฮะเป็นไง ติด crit ติด crit โอ้โหเวล21เลย นี่เน้นตอนนี้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่อยากจะเน้นนะมันตัวอื่นมันสู้ไม่ได้ <laughs> อ่าฮะได้เข็มกลัดอันใหม่มาแล้วครับ ทาดา เข้ากล่อง ฟิง โอ้โห ได้ท่าใหม่ Retaliate Retaliate นะ เป็นยังไงอะ ทีมพันมาบุกอะ ไปช่วยหน่อย ทีมพันมาบุกข้างบนแน่เลย โอ้โห ไม่ใช่บุกข้างบนว่ะ อ๋อบุกนี้ โอ้ว่าไงหัวหน้ายิมพวกเราทีมพันมาจะมาบุก พิพิธภัณฑ์เอา กะโหลกของโปเกมอนไป เฮ้ย เราต้องการจะได้มันขโมยมัน ดีละ เอา อะไรวะ smoke screen ควัน ฟุบอ๋อแต่กะโหลกไปด้วยนะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้โหวิ่งใหญ่เลย โอ้ย เราต้องไปหาพวกนั้น ให้เจอ เป็นไงบ้าง เฮ้ย วันนี้เป็นวันดีนะเรโนล่า เจอฟอสซิลบางอย่างเฮ้ย เจอไพรมากเลยที่เจอนายอ่ะ เจอ อะไรอย่างไม่รู้ This is Berg He may not look like เขาดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อ่ะ แต่เขาเป็นหัวหน้ายิม ของเมืองคิดอะไรอย่างคิดเยอะอ่ะ โอ้ยเบียนก้ามา เฮ้ยว่าไงอุซอปโอ้เฮียแว่นก็มา มากันครบทีมเลย เฮ้ยสองคนนี้ใครเพื่อนนายเหรอ เบียนก้าเชเลนเอ้ยฉันเคยเห็นนี้ตรงนี้คือเทรนเนอร์นี่หว่า เราไป อะไรไปทุกคน หรือเบนก้า I want you to stay อยากให้พวกเธออยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ก่อนนะเดี๋ยวฉันกับอุซปไป ใช่เรียกกูไปปะวะ แปลมั่วๆซั่วๆครับไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่อะ อะไรเนี่ย ไอ้นี่เปล่าที่เล่นเอาไว้เลี้ยงไอ้นั่นอะ ไอ้ตัวอะไรอย่างข้างในอะครับ โอเคครับสำหรับ Pokemon Black part ที่ 4 ครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวมาเจอกัน part ที่ 5 ครับ เร็วๆนี้แหละ